ใครที่นี่เคยเลี้ยงแมวบ้างครับ แล้วมีใครเลี้ยงแมวส้มบ้าง แมวส้มเป็นแมวที่คนไทยและคนทั่วโลกชอบมาก เพราะนิสัยน่ารัก ซน และดูเหมือนตลกประจำบ้าน จุดกำเนิดของแมวส้ม แมวส้ม หรือบางทีเรียกว่า แมวส้มลายเสือ หรือ Orange Tabby Cat เป็นแมวที่พบได้เยอะมาก เกือบ 80%เป็นเพศผู้ เพราะยีนที่กำหนดสีส้มส่งต่อในเพศผู้มากกว่าเพศเมีย เวลาที่เราเห็น แมวส้มทีไรก็มักจะเป็นเจ้าเหมียว หนุ่มขี้เล่น แสบซนทั้งนั้น ยกตัวอย่างว่า บางบ้านมีแมวหลายสี แต่พอเป็นแมวส้ม ก็มักจะซ่าและกินเก่ง
หลายคนสงสัยว่า แมวส้มมีกำเนิดจริง ๆ มาจากไหน ทำไมขนมันถึงมีสีส้มสดใส น่ารัก และมักจะมาพร้อมกับนิสัยขี้อ้อนเป็นพิเศษ เรื่องนี้เริ่มจากพันธุกรรมครับ สีส้มของแมวมาจากยีน O หรือ Orange ซึ่งอยู่บนโครโมโซมเพศ X ถ้าเป็นแมวตัวผู้มีโครโมโซม XY ได้ยีน O มาแค่ตัวเดียว ก็จะออกมาเป็นแมวส้มเต็มตัวเลย แต่ถ้าเป็นแมวตัวเมีย XX ต้องได้ O สองตัวถึงจะเป็นส้มล้วน ถ้าได้แค่ตัวเดียวมันก็จะกลายเป็นลายสามสี หรือตกแต่งผสมผสมกันไป นั่นทำให้แมวส้มตัวผู้มีเยอะกว่าตัวเมียมากๆ ถึงขั้นที่หลายบ้านเล่าขำๆว่า แมวส้มคือผู้ชายเจ้าบทเจ้ากลอน
ตำนานและความเชื่อ ย้อนกลับไปในยุคโบราณ มนุษย์ไม่ได้มองแมวส้มเป็นแค่สัตว์เลี้ยงธรรมดา แต่ให้ความหมายบางอย่างกับมันด้วย ในยุโรปยุคกลาง แมวส้มถูกมองเป็นแมวแห่งความโชคดี เพราะสีส้มคล้ายแสงอาทิตย์ ให้ความอบอุ่นเหมือนพลังชีวิต ที่ญี่ปุ่นเองก็มีบันทึกว่า คนเชื่อว่าแมวส้มเป็นเหมือนตัวแทนของโชคและความอุดมสมบูรณ์ คล้ายๆ กับแมวกวักที่ยกมือเชิญโชคเข้าบ้าน ส่วนในบ้านเราคนไทยมักไม่ได้เรียกแยกแมวส้มชัดๆ แต่ถ้ามีลายส้มทองก็ถือเป็นแมวมงคล
บทบาททางประวัติศาสตร์ แมวส้มไม่ได้แค่เดินอ้อนอยู่ข้างขาเรานะครับ มันมีส่วนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์โลกเหมือนกัน มีหลักฐานว่าชาวอียิปต์โบราณเลี้ยงแมวขนสีทองส้มไว้บูชาเทพธิดาบาสเตต ซึ่งเป็นเทพีแห่งความรักและการคุ้มครอง ในยุคกลางของยุโรป แมวส้มมักปรากฏในงานศิลปะ เพราะสีมันโดดเด่นตัดกับฉากมืดๆ ของบ้านหินและโบสถ์ นักสำรวจทางทะเลหลายคนยังเล่าว่า พวกเขาชอบพาแมวส้มขึ้นเรือ เพราะมันดูสดใส มีพลังเหมือนจะนำโชคและช่วยจับหนู
วิทยาศาสตร์กับนิสัย ใครที่เลี้ยงแมวส้มคงเคยได้ยินมุกว่าแมวส้มคือแมวขี้อ้อน กินจุและซุ่มซ่าม เรื่องนี้มีที่มาจากการสังเกตจริง ๆ ครับ เพราะส่วนใหญ่แมวส้มเป็นตัวผู้ และแมวตัวผู้โดยธรรมชาติมักมีนิสัยผ่อนคลายขี้เล่นมากกว่าตัวเมีย อีกทั้งสีส้มดูสดใสทำให้คนตีความนิสัยมันว่า ร่าเริงไปโดยปริยาย นักพฤติกรรมสัตว์บางคนบอกว่าจริง ๆ ไม่ใช่แค่ยีนอย่างเดียว แต่เป็นการผสมระหว่าง พันธุกรรม บวกการเลี้ยงดูที่ทำให้แมวส้มเป็นแมวส้มในแบบที่เราคุ้นตากัน
จากกำเนิดสู่โลกออนไลน์ เมื่อมาถึงยุคโซเชียล มีมต่างๆทำให้ภาพลักษณ์ของแมวส้มยิ่งชัดขึ้นไปอีก มีมแมวส้มเท่ากับซื่อๆซนๆ โด่งดังไปทั่วโลก คลิปแมวส้มแอบกินอาหาร โดดพลาด หรือทำหน้าตาขำๆกลายเป็นไวรัลนับครั้งไม่ถ้วน ในไทยเองคำว่าน้องส้มกลายเป็นคำเรียกติดปากที่คนเอาไว้แซวแมว ที่ดูกินง่ายอยู่ง่าย
ดังนั้นจุดกำเนิดของแมวส้มก็คือการเดินทางยาวไกล ตั้งแต่ยีนเล็กๆบนโครโมโซมเพศ ถึงตำนานและความเชื่อในหลายวัฒนธรรม การเป็นเพื่อนคู่ใจของมนุษย์ จนมาถึงโลกโซเชียลที่ทำให้มันกลายเป็นไอคอนความน่ารัก เรียกได้ว่า แมวส้มไม่ได้มีแค่ที่มาจากธรรมชาติ แต่ยังมีจุดกำเนิดจากจินตนาการและความรักของมนุษย์ด้วย หลังจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระและความสนุกเกี่ยวกับน้องแมว